ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนไทยทั้งประเทศเทคะแนนโหวตให้กับหนุ่มหล่อมาดเข้มจากสุพรรณบุรี กัน นภัทร อินใจเอื้อหมายเลขสาม ได้คว้าตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่ หก ของเมืองไทยมาครอง ซึ่งก็ส่งผลให้หนุ่มคนนี้มีผลงานหลากหลายสู่สายตาแฟนๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง ละครโทรทัศน์ รวมทั้งละครเวที เรียกว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาในบ้านเดอะสตาร์หลังนี้ ให้ทั้งโอกาส ประสบการณ์ และความผูกพันที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ค่ะ
เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราได้มีครอบครัวใหญ่ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเดอะสตาร์มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมีทั้งเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเป็นแฟนเดอะสตาร์ทุกคนที่คอยให้กำลังใจเราตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของการระหว่างบ้านนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามันเป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่มากๆครับตั้งแต่วันที่ผมเข้าบ้านเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการมีประสบการณ์ในการเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นมีประสบการณ์ในการเรียนการแสดงมีประสบการณ์ในการเต้นซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้เรียนสิ่งเหล่านี้แล้วก็แล้วก็เอามาใช้ในในงานของเราในในวันที่เราออกมาจากบ้านเดอะสตาร์แล้วอันนี้คือหนึ่งอย่างในการเรียนรู้ต่างๆและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการที่ทำให้เราได้มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นกับกับโอกาสและก็หน้าที่ต่างๆที่ผู้ใหญ่ให้เรามาเช่นงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานละครงานละครเวทีซิงเกิลต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มีโอกาสเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญมากๆครับที่ขาดไม่ได้เลยคือเอ่อเราได้มีแฟนๆนะครับที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอดระยะเวลาที่เราทำงานอย่างผมก็แบบปีหกตอนนี้ก็สี่ปีละก็ยังมีแฟนๆที่ยังรักเรายังให้กำลังใจเราเหนียวแน่นเสมอมาขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยให้กำลังใจพวกเราเดอะสตาร์เสมอมาครับ ฝากนะครับผมอัลบั้ม ten Years of Love นะฮะเพลงแรกของกันเลยนะครับผมอัลบั้มกับเพลงกาลเวลานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์หรือว่าทาง iTunes ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากเพลงนี้ครับเป็นเพลงรวมของเรานะครับผมเดอะสตาร์กว่าห้าสิบชีวิตด้วยกันกับเพลงที่มีชื่อว่ารักของฉันนั้นคือเธอ